สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกหลังจากหยุดสงกรานต์มา สามสี่ วันนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างลองเล่าให้กันฟังหน่อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้นะครับมาอยู่กับงานที่ผู้ช่วยสองคนซ่อมไม่จบนะครับ ก็มาตกอยู่ที่เราต้องมาไล่วงจรต่อ อันนี้เป็นบอร์ดชาร์จ เอ็ม พี พี ที หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ของไฮบริดหม้อแปลงค่ายค่ายหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย อาการก็คือโชว์ค่ากระแสเพี้ยนนะครับ แค่ป้อน พี วี เข้าเนี่ยโชว์กระแสมาเป็นร้อยหกร้อยแอมป์นะครับ โชว์มาหกร้อยแอมป์ทั้งที่กระแสยังไม่เริ่มเดินเลย ก็มีปัญหาในชุดสื่อสารนะครับ ชุดตรวจสอบกระแสชุดสื่อสารพวกนี้แหละ เราก็ต้องตามไล่แก้ต่อในกรณีผู้ช่วยทำไม่จบนะครับ บอร์ดต่อมานะครับ เป็นบอร์ด Inverter ปั๊มน้ำ เจ เอฟ วาย นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลวัตต์นะครับ น่าจะ สองจุดสอง หรือเปล่านะครับ หรือ ห้า เค นะ ตัวนี้บอร์ดใหญ่มากนะครับ ใช้โมดูล ไอ พี เอ็ม นะครับ ในบอร์ดไดก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้มีปัญหาที่ระบบภาคจ่ายไฟก็ไม่น่าจะยากอะไร เดี๋ยวไล่สักพักก็คงจะจบนะครับ ตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะ เปิดไม่ติดไม่สามารถทำงานอะไรได้เลย ไฟหน้าจอไม่ขึ้นเลย ก็น่าจะมีปัญหาที่ระบบภาคจ่ายไฟ ก็กำลังไล่แก้อยู่นะครับ ด้านใต้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นี่โมดูล ไอ พี เอ็ม นะครับ ตัวเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยลงคลิปงานซ่อมให้ดูกันเรื่อยๆ เหมือนเดิม แล้วก็คลิปความรู้ด้านระบบโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ